สวัสดีสี่ภาคจ้า มื้อนี้ขออภัยในแสงสีเด้อ มาพ้อกับพี่น้องคือเก่าจ้า ช่วงนี้ฉันก็ยากยากสาว เฮ็ดคลิปถ่ายคลิปก็บ่ได้ดังใจปานใด แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ สู้สู้จ้ะ มื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มีปลาลาดพริก เป็นปลานิลทอด เอามาทำเฮ็ด โอ้ย จักอะไรทั้งทำทั้งเฮ็ดจ้า เอามาเฮ็ดปลาลาดพริกจ้า แล้วก็มีแกงหมากอึ แกงฟักอึ แกงฟักทองนั่นล่ะจ้ะ ใส่ไก่ มื้อนี้อยู่ผู้เดียว กินผู้เดียว แซ่บคือเก่าจ้า ผักกับผักแกล้มมื้อนี้ก็บ่มีหยังจ้ะ มีหมากมะระอยู่ แต่ก็กินเข้ากันขนาดเด้อสาว กับไอ้ปลาลาดพริกนี่ เข้ากันขนาดกับหมากผักไส่หรือหมากมะระนั่นล่ะ เฮ็ดคลิปแบบนี้อย่าเพิ่มเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าเพิ่มปาเพิ่งถิ่มสาวอ้วนไปทางใดเด้อ ช่วงนี้ไปถ่ายคลิปอยู่สวนก็บ่ได้จ้ะ ฝนตกน้ำท่วมสวนท่วมป่ามันเสียหายเบิด ไปเห็นมันเห็นข้าวเห็นของเสียหายละพี่น้องเอ้ย เบิดกำลังใจห่อเหี่ยว ลงทุนไปหลายบาทจ้ะ เพราะว่าปุ๋ยก็แพง ยาฆ่าหญ้าก็แพง น้ำมันก็แพง พอน้ำมันแพง จ้างรถไถเพิ่น เพิ่นก็ขึ้นราคาค่าไถจ้ะ ก็เห็นใจเพิ่นอยู่จ้ะ เพราะว่าน้ำมันมันก็แพงเนาะ ช่วงที่ไถปลูกน่ะนะ จั่งใดก็อย่าปาอย่าถิ่มสาวอ้วนเด้อ อยู่เป็นกำลังแรงใจให้แหน่ ช่วงนี้กำลังอกหักแฮง อกหักจากพายุโนรู เฮ็ดให้ป่ามันเสียหาย เบิดกำลังใจพี่น้องเอ้ย ชาวสวนเกษตรกรเนาะ ความหวังก็อยู่กับผลผลิตของเฮาที่เฮ็ดปลูกสร้างไป ปลูกมันไปก็อยากขายมันจ้ะ พอมาจั่งซี้น้ำมันมาท่วมมัน ก็บ่ได้ท่วมหลายเด้อจ้ะ แต่ว่าก็แบบเสียหายไปเลยน่ะนะ บ่ได้ท่วมแบบบ้านช่องคือพี่น้องทางอื่นดอกจ้ะ อย่างทางอื่นทางขอนแก่นอุบลเพิ่นก็เห็นใจเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นเสียหายเทิงบ้านเรือน แต่ละพื้นที่ที่โดนท่วมน่ะ โอ้ย เป็นตาหลิโตนเพิ่นอยู่ ของสาวอ้วนนี่บ้านช่องบ่ท่วมดอกจ้ะ แต่ว่าผลผลิตการเกษตรก็ถือว่าเสียหายจ้ะ อย่างมันสำปะหลังนี่ ข้าวก็บ่เป็นหยังจ้ะ ผู้เพิ่นมีนา มันก็พอดี ข้าวงามแล้วจ้ะ ก็ดีของเพิ่นนั่นแหละที่เพิ่นมีนา แต่สาวอ้วนบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ ก็ปลูกมัน พอฝนตกหลายๆ ข้าวถอนก็ถอนบ่ได้จ้ะ เพราะว่ามันเป็นมันน้อย มันน้อยของก็ลงหัวน้อยๆ หนึ่ง สิถอนก็บ่พอถอนจ้ะ ตอนนี้ก็ได้เน่าเสียหายไปแล้ว ยังคิดบ่พ้อเลยว่าสิเอาทุนไสมาเฮ็ดต่อพี่น้องเอ้ย จั่งว่าล่ะจ้ะ มันเป็นภัยธรรมชาติ มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้คือว่านั่นล่ะ เป็นเกษตรกรเจอภัยธรรมชาติก็สู้ๆ จ้า เอา จ่มมาโดนแล้ว คลิปนี้ก็พบพ้อกันแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ